วันนี้มาทำเต้าหู้ผัดพริกเกลือค่ะ จะใช้เป็นเต้าหู้เนื้อครีม หรือที่เรียกว่าเต้าหู้เนื้อคัสตาร์ดค่ะ ใช้ทิชชู่ที่ปลอดภัยกับอาหาร ซับเอาความชื้นออกให้มากที่สุดค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นตามชอบได้เลยค่ะ เนื้อในก็จะขาวเนียนเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยค่ะ หั่นด้วยความเบามือนะคะ ระวังเต้าหู้จะแตกเละค่ะ ใช้ไฟกลางตั้งน้ำมันให้ร้อน ลงแป้งทอดกรอบเล็กน้อย คนให้ละลายค่ะ ค่อยๆหย่อนเต้าหู้ลงทอดด้วยความเบามือค่ะ การใส่แป้งเล็กน้อยเวลาทอดจะช่วยทำให้น้ำมันไม่กระเด็นค่ะ ทอดให้เต้าหู้เซ็ตตัวดีก่อนนะคะ แล้วค่อยคนค่ะ ทอดจนเหลืองสวยกรอบหอมทุกด้าน ก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ เทน้ำมันออกเหลือแค่ติดกระทะ ใส่กระเทียมสับบางส่วนลงผัดค่ะ เพิ่มความหอมด้วยรากผักชีที่หั่นไว้สัก 3-4 ราก แล้วใส่พริกแดงจินดาซอยค่ะ ผัดให้หอมแล้วใส่เต้าหู้ที่ทอดไว้ลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ แล้วก็ลงเกลือสักครึ่งช้อนชานะคะ เพิ่มความเค็มปะแล่มปะแล่มค่ะ วันนี้พี่กัญใช้เต้าหู้ 2 ชิ้นค่ะ คั่วให้เข้าเครื่องกันดี แล้วก็ลงกระเทียมสับส่วนที่เหลือเล็กน้อย ตามด้วยหัวต้นหอมซอยค่ะ ร่อน 2 ทีก็ปิดไฟได้เลยค่ะ พริกเกลือหอมๆ เผ็ดๆ เค็มๆ เคลือบบางๆ กับเต้าหู้เนื้อครีมที่กรอบนอกนุ่มในแบบเนื้อคัสตาร์ด บอกเลย หอมทุกชิ้น อร่อยทุกคำ